ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ รวมระยะเวลานะคะ ตั้งแต่ที่จุดแก๊สเลยเนี่ย เป็นเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ ยังคงใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนมาโดยตลอด เดี๋ยวมาดูเนื้อขนมเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เขาจะงวดลงนะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะเข้มขึ้น
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมเปียกปูนใบเตย สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เต็มพอดีถาด 11 คูณ 11 นิ้วค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ ถาดใบนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ ใบเตย 50 ใบ น้ำปูนใส 4,400 กรัม กะทิสดชาวเกาะ 500 กรัม แป้งข้าวเจ้า 420 กรัม น้ำตาลทราย 320 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 320 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา มะพร้าวทึนทึกขูดเส้น ครึ่งลูก เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ให้เราเริ่มจากการทำน้ำปูนใสใบเตยนะคะนำใบเตยมาเลยค่ะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเตยของวิเนี่ยใบมันไม่ใหญ่มาก วิจึงใช้ถึง 50 ใบ แต่ถ้าใบเตยใครเนี่ยใบใหญ่ ๆ ก็ให้ลดเหลือเป็น 30 ใบก็ได้ค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราตัดเป็นท่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดหมดแล้วก็ให้เตรียมเครื่องปั่นเลยค่ะ หยิบใบเตยใส่ลงไป ตักน้ำปูนใสนะคะใส่แค่นี้ก็พอค่ะ ให้พอปั่นได้นะคะ แล้วก็ปั่นได้เลย พอละเอียดดีแล้วนำลงมาเทใส่บนผ้าขาวบาง ใต้ผ้าขาวบางนี้เป็นกระชอนนะคะ เทกองลงไปเลย ผ้าขาวบางวิทบ2ชั้นเลยค่ะ น้ำใบเตยของเราที่ได้จะได้ไม่มีตะกอนนะคะ ทีนี้เราก็ ปั่นใบเตยต่อจนหมดเลยค่ะ ปั่นเสร็จทั้งหมดแล้วเรานำมาคั้นน้ำค่ะ รวบผ้าขึ้นนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้ง อย่าลืมล้างมือให้สะอาดค่ะ นี่ค่ะ บีบลงไปเลย พอน้ำเขาออกหมดแล้วสำหรับกากใบเตยนำไปทิ้งได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปูนใสที่เราตักแบ่งไปปั่นใบเตยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเตรียมไว้ 4,400 กรัมใช่ไหมคะ แล้วเราตักแบ่งไปปั่นใบเตยบ้าง ส่วนที่อยู่ในนี้ก็ให้เรานำแป้งข้าวเจ้ามาเทลงไปได้เลยค่ะ เทไว้เฉยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแป้งข้าวเจ้าเนี่ยเขาจะค่อยๆจมลงไปเอง ระหว่างนี้เราก็มาตรงนี้เลยค่ะ มาที่น้ำปูนใสใบเตยของเรา ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น และสุดท้ายกะทิค่ะ วันนี้วิก็เลือกใช้เป็นกะทิสดชาวเกาะนะคะ มีความสะอาดเข้มข้นหอมมัน หาซื้อได้ที่ชั้นแช่ของสดตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ วิธีการเก็บรักษาก็ให้เก็บในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกะทิสด ทีนี้ก็ใช้มือขยำได้เลยค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาด ใช้มือช่วยบี้น้ำตาลมะพร้าวให้ละลายเลยนะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีหมดแล้ว ก็ให้เรานำแป้งข้าวเจ้าที่ละลายน้ำปูนใสไว้เนี่ยค่ะ มาเทใส่ลงไปได้เลย ถ้าเราไม่นำแป้งข้าวเจ้าใส่น้ำปูนใสไว้เนี่ย เวลาเอามาเทใส่และใช้มือขยำเนี่ยแป้งข้าวเจ้าเขาคอยจะลอยหนีมือนะคะ เพราะฉะนั้นให้ละลายไว้แบบวินะคะ เขาจะค่อยๆจมน้ำไปเองเลยค่ะ ไม่ต้องไปคนอะไรเขาเลย ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะทีนี้คนให้เข้ากัน แป๊บเดียวก็เข้ากันแล้วค่ะ เราก็ยกไปเทใส่ในกระทะได้เลย วันนี้วิใช้เป็นกระทะใบบัวเลยนะคะ เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อน แล้วก็ใช้ไม้พาย กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ กวนช้าๆนะคะ อย่าหยุดมือ ใครจะกวนบ้างพักบ้างก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าหนีเข้าไปไหน คอยกวนเขาอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้ขนมเนี่ยไหม้ติดก้นกระทะ ใช้เวลานานนะคะ ช่วงนี้ไปหาเก้าอี้มาได้เลยค่ะ เผื่อจะได้พักนั่งได้บ้าง แล้วก็วิขอใช้ช่วงเวลานี้นะคะ มาอธิบายในส่วนของการทำน้ำปูนใส อัตราส่วนก็คือให้เราใช้น้ำเปล่า 10 ลิตรค่ะ ผสมเข้ากับปูนแดง 10 ช้อนโต๊ะ ปูนแดงก็คือปูนแดงที่คนแก่ใช้เคี้ยวหมากนี่แหละค่ะ เอามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้มือบี้ก็ได้ค่ะ ให้เขาเข้ากันเลย จากนั้นให้เราทิ้งไว้แบบนั้นค่ะ เป็นเวลา 24 ชั่วโมงขึ้นไป พอครบ 24 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยปูนแดงก็จะตกตะกอนนอนก้นนะคะ ทีนี้ให้เราตักน้ำใสๆขึ้นมาเลยค่ะ เอามาใส่โหลไว้หรือบรรจุขวดไว้ก็ได้ แช่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้นานหลายเดือนค่ะสำหรับวิวันนี้ก็นำมาใช้ 4,400 กรัม อันนี้ผ่านไป 20 นาทีนะคะ นี่ค่ะ เริ่มข้นขึ้นมา กวนไปค่ะ อย่าหยุดมือ ช้าๆ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ รวมระยะเวลานะคะ ตั้งแต่ที่จุดแก๊สเลยเนี่ย เป็นเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ ยังคงใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนมาโดยตลอด เดี๋ยวมาดูเนื้อขนมเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เขาจะงวดลงนะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะเข้มขึ้น นี่ค่ะประมาณ2ชั่วโมงเวลาของแต่ละคนอาจจะคลาดเคลื่อนกันได้ให้ดูเนื้อขนมเป็นหลักค่ะ มีความข้น ประมาณนี้ ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ยกกระทะเลยนะคะ ลงมาเทใส่ในถาดขนาด 11 คูณ 11 นิ้ว สำหรับถาดนี้ไม่ต้องทาน้ำมันไม่ต้องทาอะไรเลยนะคะ เทใส่ลงไปได้เลย แล้วสำหรับที่ติดในกระทะอยู่เนี่ยให้ขูดลงไปให้หมดด้วยค่ะ นี่นะคะขูดลงไปหมดแล้วก็จะได้เต็มถาดพอดีเลยอย่างที่วิบอก มีฟองอากาศก็จิ้มนะคะนี่ให้ฟองอากาศหายไป แล้วเราก็จับหูถาดขึ้นมาค่ะ กระแทกกระแทก นิดหน่อยนะคะก็คือให้เขาเสมอเสมอกันเต็มทั่วๆถาดค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยรอให้เขาเซ็ตตัวระหว่างนี้ให้เรานำมะพร้าวที่เราขูดเส้นไว้เนี่ยค่ะนำไปนึ่งให้สุกเลยใช้เวลาประมาณ 25 นาทีการนึ่งมะพร้าวให้สุกเนี่ยมันจะทำให้มะพร้าวของเราเนี่ยบูดยากนะคะโรยหน้าขนมแล้วจะอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะไม่บูดพอนึ่งเสร็จแล้วให้โรยเกลือคลุกคลุกคลุกให้มีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่มด้วยนะคะ ผ่านไปได้3ชั่วโมงขนมของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะหรือว่าใครจะเอาไว้คืนนึงเลยก็ได้อย่างเช่นว่าทำไว้ตอนหัวค่ำแล้วพอเช้ามาก็มาตัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ให้เราใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะคะวางลงไปแล้วตัดขนมของเราออกมาเป็นชิ้นๆค่ะตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด25ชิ้นเท่าๆกันค่ะทีนี้ก็ให้เรานำมะพร้าวที่เรานึ่งไว้เนี่ยแล้วก็คลุกเกลือไว้แล้วนะคะมาโรยหน้าได้เลยนี่ค่ะโรยชิ้นใครชิ้นมันจริงๆแล้วเวลาเราตักเนี่ยมะพร้าวเขาก็จะร่วงๆไปนะคะแต่ว่าเวลาวางขายเนี่ยค่ะโรยไว้เป็นชิ้นๆอย่างนี้มันก็จะชวนคนซื้อค่ะจะดูดีน่ากินนะคะเวลาเราตักมันร่วงเราก็หยิบขึ้นมาค่ะหรือไม่ก็เตรียมแบบนี้ค่ะเตรียมไว้โรยเพิ่มให้ลูกค้าอันนี้วิก็ขูดเผื่อไว้นะคะขูดครึ่งลูกเลยโรยเสร็จหมดแล้วตักขนมขึ้นมาได้เลยค่ะใช้ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ร้านทุกอย่าง20 บาทใช้มือช่วยแงะก่อนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาจะล่อนเลยนะ ล่อนเลย มันจะพอดีกับชิ้นขนมเลยด้วยเนี่ยค่ะตัวตักเนี่ยค่ะมันจะพอดีกับชิ้นขนมเลย ปึ๊บช่วยจับชิ้นมะพร้าวด้วยค่ะ เราก็มาชิมกันได้เลยค่ะ อร่อยดีนะคะ ความหวานเนี่ยกำลังพอดีเลยกลมกล่อมค่ะหวานมันนะคะแล้วก็ตัวขนมเนี่ยไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเวลากวนด้วยนะคะอาศัยความชำนาญค่ะถ้าเรากวนเขาจนงวดเกินไปเนี่ยเนื้อขนมก็อาจจะแข็งเกินถ้าเรากวนใช้เวลาน้อยเกินไปเนื้อขนมก็อาจจะอ่อนเกินค่ะให้ใช้ความชำนาญในการจับสังเกตดูนะคะว่าแบบกวนแค่ไหนมันถึงจะพอ ของวินี่ก็ไม่แข็งเกินนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ทางบ้านก็นำไปเป็นเมนูสร้างอาชีพได้แล้วนะคะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ